คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
มาค่ะกราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่แอชูก้าชูก้าลูในช่องชูก้าสายปั่นนะจ๊ะ วันนี้กลับมาในเกมยังคงอยู่กับ บรรยากาศของคริสต์มาสเนาะกับช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ มากับ Santa Xmas Rush นะจ๊ะ Rush นะคะ ว่าแล้วก็ไปเลยละกันนะจ๊ะ เกมนี้มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนนะคะ ทุกคนอุ้ยน่ารักปุ๊กปิ๊กกระดุกกระดิกเหลือเกิน มามีถุงเท้านะคะ แล้วก็มีตัวขนมปังผิงนะคะ มีน้อง เขาเรียกอะไรเอ่ยน้องกวางเรนเดียร์นะคะ มีอันนี้เป็นตัวห้อยต้นคริสต์มาสนะ scatter เป็นลูกแก้วนะคะ มาเกมนี้สวยๆไหมเกม ว่าแล้วก็ไปเลยแล้วกันแอดพกมา 22,000นะคะ เกมนี้ซื้อ free spin แบบปกติ เดิมพันอะไรเนี่ย โอกาสเกิด feature คูณ 3 แล้วก็เดิมพัน เปิด feature คูณ 8 อุ้ย เกมมีแบบหลายระดับหลายเลเวล ขอ bet ต่ำๆหน่อยแล้วกัน เรามาลองดูกันตั้งแต่ bet 3เลยแล้วกันนะคะ bet 3เธอว่ายังไง ถ้าซื้อ free spin ทั่วไปจะ 360 เรามาซื้อกันเลยไหมทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะจ๊ะ มาเริ่มต้นที่ซื้อ free spin ก่อน 360บาทแล้วก็ไป เกมใหม่ของเราจะให้โชคหรือเปล่า อุ้ย scatter 3 4 ตัวสวย 10 หมุนนะคะ เป็นแบบลูกแก้ว โอ้มีหิมะตกด้วยน่ารักที่สุด โอ้โห น่ารักไหม เราต้องตามหาไอตัว เกล็ดหิมะ แตกรอบแรกแล้วมันจะมีเกล็ดหิมะแล้วจะมีของขวัญมา อุ้ย สวยหรือเปล่า ยังไงคะเกม โอ้โหของขวัญทองคำซะด้วย ทำยังไงเกล็ดหิมะถึงจะมาอีกอ่ะ ยังเหลืออีก7หมุนแล้วได้จะจ่ายมาทีละ9ละ9นะ ถือว่าจ่ายต่ำอยู่นะเธอ ปึ๊บ สวย 4.5 อู้เกล็ดหิมะเราได้มา3ตัวเท่านั้นเอง ตรงที่มีเกล็ดหิมะจะได้ของขวัญมานะดอกนี้เท่าไหร่30กว่าเอง เบา ทำไงให้ได้เต็มกระดานอ่ะ เพิ่มเกล็ดหิมะมาให้มีคุณลุงซานต้าโผล่มาแจกของขวัญ ก็คือตรงเกล็ดหิมะต้องมีลุงซานต้าแล้วด้วย เกล็ดหิมะ มาลุงซานต้าจะแจกของขวัญนะทุกคน โอ้โหแอดชูก้าก็อธิบายไม่ค่อยท่องแท้นะทุกคน เนี่ยถ้ามีลุงซานต้ามาเกตหิมะอยู่ตรงไหนก็คือจะมีกล่องของขวัญนั่นแหละ ก็จะเป็นอั่งเปาสุ่มให้เราแต่แบบโอ้อยากได้แบบ หลักพันบ้างได้ไหมคะได้มาแบบ30 10 1.5อย่างเงี้ยเบาอยู่ดี เกมนี้ยังไง ไหลต่อ เอามาตอนนี้เรายังเหลืออีก2หมุนกับเกตหิมะอีก1 2 3 4เอาคุณลุงซานต้ามาปึ๊บ กล่องของขวัญขอบึ้มบึ้มดูสิจ่ายมา15 3 6 6อะไรอย่างเงี้ยอู้เบาอยู่ดีอะทุกคน กำไรอยู่ไหนคะตอนนี้กำลังตามหากำไรอยู่ ซื้อไป300กว่าได้มา181โอ้โห ถือว่ามันต้องปรับไปได้สูงขึ้นมา เดี๋ยววันนี้เรามาลองเซิงเกมก่อนนะลองเชิงเกม โอ้ยติดลีลิ้นรัวบัวพันพูดปิดพูดตู้ก่อไปลองเซิงเกม ว่าแล้วมาลองเดิมพันแบบ 4.5 ถ้า bet 3จะเป็น 4.5 กับคูณ 3 เปิดเลยแล้วกันมา วันนี้เราจะเล่นทุกฟีเจอร์ให้ทุกคนได้ดู50หมุนลุ้นต่อ ไหลนอกไหมเกม ฮ่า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  อุ้ยชอบเสียงคุณลุงซานต้ามากเลยทุกคนขนมผิงปิ้งต่อนั้นแหละมาอุ้ยเกล็ดหิมะงามๆโอ้โห มันไม่สะสมเกล็ดหิมะให้เราเลย คุณลุงอ่ะคุณลุงซานต้าลงมาของขวัญต้องจ่ายแล้วไหมของขวัญ ปึ้งปึ้งปึ้งได้มา4กล่องเท่านั้น4กล่องโอ้โหจ่ายต่ำมาก 1.5 30 4มาโอ้โหเบา คิดว่าทุกคนน่าจะพอรู้จักค่าหน้าค่าตาเกมกันแล้วนะ พอเข้าใจสักนิดนึงละมา เกล็ดหิมะอยู่ตรงไหนคุณลุงซานต้าต้องมาเพื่อแจกของขวัญให้เราคุณลุงไม่ลงเราคงเศร้าคุณลุงอยู่ไหนเอายังไม่ลงเลยค่ะทุกคน เอ๊ะเกม เธอต้องลงนะถ้าเธอไม่ลงเราไม่รักเธอ ถึงกับภาวนาเกมแล้วนะณจุดนี้50หมุนตรงนี้ ยังไง ยังไงโอ้ ดอกนี้ scatter ลงเองนะทุกคนไม่ได้ซื้อ10หมุนตรงนี้คือกำไร ภาวนาให้มีคุณลุงและมีเกล็ดหิมะอ้าวสวยเกล็ดหิมะมา2แตกต่อไหมฟึบเกล็ดหิมะมา3แตกต่ออย่างนั้นดีเกล็ดหิมะอยู่ไหนอ้าวยังไหลต่ออย่างต่อเนื่อง สวย ขอกล่องของขวัญแบบเบิ่มเบิ่ม นี่ขอแบบเบิ่มเบิ่มนะเธอให้มา 1.5 30เงี้ย ยังคงเบาอยู่ แต่ต้องเข้าใจด้วยว่า bet เราต่ำนะจุดนี้ ตอนนี้ bet ของเราอยู่ที่จุด 4.5 นั้นเป็นการซื้อแบบการันตีนะ 6หมุนตรงนี้อ้าวสวย สวยตรงที่มีเกล็ดหิมะหลายจุดและคุณลุงซานต้าหลายกล่องอ้าวคูณ2ค่ะมา บึ้มบึ้ม free spin คืออะไร เพิ่มรีมาให้เราเหรอ อ้าว ยังเหลืออีก6หมุนรีมาด้วยและอู้หูสวย ถึงแม้จะจ่ายต่ำไม่เป็นไร nice มาก่อน120มา ยังไม่จบจ้ายังไม่จบยังไม่จบ อย่าเพิ่งจบเกม อย่าใจโรลีกับเรานักเลยวิยังไงเนี่ยเกมนี้ เกมดี PG จัดให้ไม่ใช่ PP จัดให้อุ้ยยัง โอ้โห1หมุนสุดท้ายแล้วทุกคนจากลาตรงนี้ต้องมีคุณลุงอ้าวสวย อย่างน้อยดอกนี้คุณลุงต้อง แจกกล่องของขวัญลงมา ปึ๊บ โอ้โหแต่ว่าไม่แพงมากนะคะ234โอ้โหถ้าซื้อก็คือขาดทุนนะทุกคนตอนนี้เราถือว่าเราได้ดู feature เป็นการโอกาส feature คูณ3อ้าวเข้าอีกแล้ว It's your lucky day ใช่เลยจ้ะวันนี้วัน lucky ของไอชูก้านะ มา คุณลุงต้องมาเกล็ดหิมะต้องมีและคุณลุงต้องมา โอ้โหคุณลุงไม่มาพาเราเครียดเลยอะ คุณลุงอยู่ไหนคะคุณลุง มีขนมปังผิงอยู่ <laughs> แต่ไม่ติดกันนะ อายา งานเข้าแล้ว4หมุนที่เหลือ คุณลุงโอ้โห รอบนี้คุณลุงไม่ลงเลยค่ะ It's my lucky จริงหรือเปล่า หมุนสุดท้ายโอ้โหรอบนี้คุณลุงไม่ลงเลยได้มา 2.85 ไม่อยากจะรับเลยนะเธอทำแบบนี้กับเราไม่ได้ 4หมุนตรงนี้มา ถือว่าทุกคนได้ดู feature แล้วกันนะอ้าวมาก่อน อย่างน้อยดอกนี้ได้กล่องของขวัญทองคำบึ้มบึ้มปึ๊บใจมา6 7หมุนลุ้นต่อ อ้าวสวย บึ้มบึ้มมันไม่บึ้มให้เราเลยอะจ่ายต่ำอยู่นะ น่าจะเพราะเบ็ดเราต่ำด้วยทุกคน แบบนี้มีแบบโอกาส feature คูณ8มา เอาสักกี่หมุนดี ไม่อยากหมุนเยอะละขอสัก30หมุนแล้วกันมา ก่อนที่จะการเปลี่ยน bet แล้วขอซื้อซ้ำตอนนี้กำลังแบบ ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะ อันนี้เหมือน bet 9นะคะ เป็นการเพิ่มโอกาส feature คูณ8เท่าไหร่ อายายังเบาอยู่ มีโอกาสเข้า scatter ให้เราดูอีกสักรอบไหมนะ คุณลุงยังหัวเราะอย่างเดียวสิคุณลุงลงมาทำงานด้วย <laughs> อ้าวคุณลุงไม่ลงเราไม่มีโอกาสลุ้นกล่องของขวัญนะคะ ฮ่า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 โอ้โหเวลาคุณลุงลงเกล็ดหิมะไม่มี ถึงกับเศร้า หมุนตรงนี้แล้วมันปรับเบ็ดขึ้นเลยแล้วกันขออนุญาตซื้อ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันต้องมาดีแน่ๆ 2,400 โอ้โหโห10หมุนไหม10หมุนตรงนี้ขอกำไรนะจ๊ะเธอ10หมุนตรงนี้ขอกำไรไม่กำหมัด เอาเกม ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง เอายังไง โอ้โหเกม อย่าบอกนะว่าไม่จ่าย เอามีเกล็ดหิมะมา1บึ้มมา2โอเค3แล้วตอนนี้สวยไหลต่ออย่างนี้น่ารักที่สุด อย่าใจโลเลสิเธออามีคุณลุงอย่างน้อยคูณ2แน่ๆมา ปึ๊บ เบาอยู่กับเบ็ด20นะจ่ายมาเท่านี้เอง เกมเกลือไหมเนี่ย2หมุนลุ้นต่อคุณลุงไม่ลงอีกแล้วโอ้โห ส่วนตัวแอนรู้สึกว่าเกมนี้มันจ่ายต่ำมะ โอ้โหยังไม่เจอของขวัญกล่องละ100 200อ้าวเป็นครั้งแรกได้เจอกล่องละ100แล้วทุกคน390นะเกมกล่องนี้100กล่องนี้200คุณลุงลงอ่ะดอกนี้คูณ2มาเบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มขอแค่ทุนกลับมาก็ยังดี อุ้ยดอก400มาก่อน 1,000 มาซูเปอร์มาก่อนยังไม่ดูเซนเซสักครั้งเลยนะ ขอเซนเซหน่อยค่ะ คุณลุงขาเซนเซ บึ้มบึ้มไม่ได้บึ้มบึ้มเลย ไหน360โอ้โหซื้อ 2,400 ได้มา 1,900 ค่ะทุนสิคะรออะไรอ่ะ แค้นมีความแค้นเล็กน้อยขอซื้อต่อ 3,600 ขออนุญาตซื้อส่งท้ายกับไม้นี้นะ ต้องจ่ายนะเธออย่าโฮโฮโฮอย่างเดียวนะโอ้ทุกคนอาจจะได้ดูจนหนำใจนะกับการเข้า scatter การซื้อยับยับของไอจูก้าในวันนี้นะ มาหน่อยมาหน่อยนิดนึง มาหน่อยที่รักอยากให้เรารอเกอร์โอ้โหใจไม่ดีแล้วนะ7หมุนที่เหลือ ยัง อย่าพึ่งอุ้ย น้ำหอมมาก่อนขอคุณลุง คุณลุงอยู่ไหนโอ้โหคุณลุงไม่ทำงานเลย คุณลุงมาแล้ว1โอเคสวยๆคุณลุงขอสวยๆ อู้กล่องละพันอะมีไหมอะกล่องละพันอะอุ้ยไม่ได้เจอเลยทุกคน สูงสุดที่ได้รู้สึกกล่อง400นะคุณลุงมาคุณลุงขา ตอนนี้ได้แต่อ้อนวอนอะ คุณลุงที่รักลงให้เห็นหน่อยได้ไหม2หมุนสุดท้ายแล้ว เอาละสี่ไม้นี้ 3,600 หรือเปล่า 3,600 นะซื้อไปโอ้โหคุณลุง ขอกล่องละพันสักทีจะดีมากนี่ดอกนี้ได้เท่าไหร่ โอ้500ทุกคนมา600อะ ยังไม่จบ ขาดทุน 3,000 รุ่นสิคะไม้นี้ซื้อ 3,600 ได้มา600เท่านั้นขาดทุนไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะถือว่ามาให้ทุกคนได้ดูฟีเจอร์ทุกๆฟีเจอร์ด้วยกันนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจจูก้าด้วยนะจ๊ะไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านทุกคนนะคะไปแล้วบุยบุยสวัสดีค่ะ